สวัสดีครับเถาตะเขียวเตี้ยวนุ่มสามทิดชาแนลใหม่แล้วครับผม ครับเสาร์นี้กลับมาพบมาพอกับสามทิดอยู่หน้าทงพี่น้อง ครับกลับมาพบมาพอกันช่วง กำลังสีสายแล้วละประมาณแปดโมงครับ แปดโมงพอดีพอดีพี่น้อง แปดโมงนาทีหนึ่ง ครับก่อนอื่นเสาร์มื้อนี้ก็เป็นเสาร์วันที่ห้าครับวันที่ห้ากุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ กับเสาร์มื้อนี้ก็อากาศเย็นอยู่ยังมื้อเช้าครับแต่สวยมากกะฮ้อนคือเก่าละหลังจากมื้อวานเนาะครับ อากาศส่งสีเย็นลงแล้วก็มีลมครับ มีลมมีหยังเย็นกับบ่เย็นแห้งคือวังหันน้องพี่น้อง แต่ว่าสวยมากกะฮ้อนคือเก่ามีแดดมีหยังคือเก่าครับ คือกันกับเสาร์นี่ละแต่ว่าเสาร์นี้ก็บ่เย็นทอมื้อวานครับ ก็ตรงตามที่กรมอุตุเพิ่นเตือนมาอยู่ก็สิเย็นลงมือสองมือครับ แล้วก็สิอุ่นสิฮ้อนขึ้นพุ่นละ อาทิตย์หน้าพุ่นละครับก็จังสิเย็นลงอีกสองสามมือคือกัน ครับมื้อนี้สามทิดกับพาพี่พาน้องออกมาให้มาหน้าครับมาหน้าทง หลังจากเมื่อกี้สามทิดออกเวียนมาแล้วก็ได้ไปเกียร์ไก่เกียร์กาออกไป เบิ่งหัวเบิ่งสวนคือเก่าละ อยู่หน้าโคกครับก็ เลยลวงมาหน้าทงครับเดี๋ยวลอดอันนี้ออกเข้าไปก็พี่น้อง ลอด หัวเข้าไปกัน พาพี่พาน้องมาเบิ่งอ้อยครับอัปเดตเบิ่งอ้อยหลังจากที่เฮาปลูกไปได้ประมาณ เดือนกว่าๆครับเดือนเกือบยี่สิบมื้อนั่นแหละ ประมาณเดือนครึ่งครับบอกง่ายๆว่าเดือนครึ่งเนาะครับ อันนี้สิเป็นของปลาตุกครับกับสีย้อนแสงแน่จักหน้อยพี่น้อง กับพ่วมเกิดพ่วมแท่งขึ้นมา มามาทางพี่ ทางพี่สิเป็นของสามทิศครับ นี่ละก็ ถือว่า เกิดขึ้นมาอยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจอยู่ ครับพี่น้องก็มีแต่หมองฟังทางพุ่นละหมองที่มันเป็น หน้าเอียดหน้าเข้มนะครับแต่ก็ดินมัน เป็นดิน บ่ดีครับดินมันแห้งเข้าว่านเขา มันก็ยังบ่ใครเกิดครับ อ้อยกับบ่เกิดคือกันแต่ว่าฟังทางนี้สิเกิด อยู่ในระดับที่น่าพอใจอยู่พี่น้อง ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ เดี๋ยวมันก็เริ่มเกิดเริ่มแท่งขึ้นมาคือเก่าครับนี่ มือ ก้อนครับมือก้อนมือว่านทำงานเนาะ สามทิดก็ได้เอารถมาล่องมาขูดมาหยังล่องเมืองแล้วล่ะคือเอา ผานหาแควครับ รถไถเดินตามนี่ละ เฮาบ่มีเครื่องไม้เครื่องมือ บ่มีรถอีสมรถน้อยพอสิได้เอาเขาในร่องนะครับเพราะว่าก็เฮ็ดไว้สำหรับ เฮ็ดร่องมันความห่างความที่ก็ สำหรับรถ ไถเดินตามเฮา เขาได้ ก็มาขูดได้น้อยเดียวพี่น้องทึ่งหนึ่งละครับ ปวดขาน้ำครับขูดได้ทีละข้องละหยังก็ได้เศร้าเมื่อย มาขูดช่วง บ่ายๆช่วงใกล้ค่ำแล้วล่ะ แล้วก็ ความกว้างของผาน มันสิกว้างแน่ครับ ลองอ้อยบางลองมันก็แคบ ก็เลยบ่บ่ท่านอยากเฮ็ดปานไหนเดียวสิไปปรับไปแต่งผานซะก่อน นี่ครับอ้อยเกิด ดีอยู่ครับ โดยเฉพาะฟังทั้งนี้เกิดดีครับ นี่ขูดฮอดนี่พี่น้อง นี่ละขูดฮอดนี่ละนี่ครับ นี่คือขูดแล้วครับ ขูดแล้วมันก็งามอยู่เลยพี่น้องงามดีอยู่ บาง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 ร่องสิมันก็แคบครับนี่มันแคบเรามัน มันไปถือ ท่อนพันอ้อยแล้วมันมันขึ้นมาถ้ามันนอมันหักมันหยังก็บ่เป็นหยังดอกเดี๋ยวมันก็เกิดครับ นี่คือจังสีครับท่อนพันนี่คือมันแห้งแล้วบ่เกิดแล้วครับนี่ นี่เน่าแล้วครับตามันบอดแล้วครับนี่ ตาอ้อยนี่ครับ นี่ขูดแล้วก็ถือว่างามอยู่ ขูดร่องนี่ พ่อหญ้ามันบ่เกิดส่วนใน คู่อ้อยนี่เขาเดี๋ยวเขามาสับมาเสียเอาครับมา เอาหญ้าเอาหยังเอา ก็สิค่อยเฮ็ดไปแล้วครับมัน บ่หลายดอกบ่พ่อสิได้ หาหมูมาเสียดอกครับหญ้ามันก็บ่แห้งปานใด แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาต้องฝ่ามาให้ท่านแต่ว่ามื้อนี้สามทิศก็สิบ่ได้มาเฮ็ดดอก สิได้พายายนางข้าม ผู้ครับข้ามผู้ไปผู้ละทาง อำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพูพุ่นละพายายนางไป ยามพี่ยามน้องกันครับบ้านเกิดเมืองนอนเล่าอยู่ทางบุญ ยายนางเราเป็นคนหนองบัวลำพูครับเป็นคนโนนสัง พอดีเราว่าง หลังจาก เรา เก็บผลผลิต ข้าวโพด กับผักเรากะใกล้สิหมดแล้วก็เลยพอมีเวลาเรากะ ผักข้าวโพดมันพอเหลือก็สิเอาไปฝากพี่ไปตอนพี่ตอนน้องน้ำครับข้าวโพดเป็นข้าวโพดเป็นกะหล่ำดอกเป็นบรอกโคลีเนาะครับ เรา คิดฮอดพี่ฮอดคิดฮอดน้องเราสิเอาผักเอา หญ้าไปเอา ข้าวโพดไปตอนพี่ตอนน้องครับ เอาขูดมันกระทับ ที่ครับ บ่เป็นหยังเดียวก็เกิดขึ้นมาใหม่ครับ ถือว่าเป็นที่น่าพอใจในระดับหนึ่งอยู่พี่น้องมันเกิด มองที่มันบ่เกิดกะจังค่อยเอาต่อ ที่มันเฮาบ่เฮาบ่เอาแล้วเฮาโลออกนะครับเอาพุ่นละฝนตกฝนลงพุ่นละจังค่อยเอามา สามมาสอมมาแซมครับ หญ้าก็สิมีเป็นบางหม่องที่มันเกิด หลายๆครับ หญ้าอื่นบ่ถอยดอกพี่น้องมันหญ้าหวายจังซี่ครับหญ้าหวาย มันตายยากครับหญ้าหวายหญ้าแพทย์ ตายบ่เป็นครับหญ้าซุ่มนี่ แห้งถือฝนถึงหยังกะ ฟื้นขึ้นขึ้นมาคือเก่า ตอนนี้อากาศมันก็ยังบ่ทันร้อนปานใด มันมีหมอกมีหยังแล้วก็อากาศมันเย็นอยู่ครับต้องพุ่นละช่วง ให้มัน ร้อนๆกว่านี้ก่อนเฮา ได้เฮาเสียหญ้าเรามันจังค่อยตายแดดดีพี่น้อง นี่ครับหญ้าแพทย์ นี่ มันถือว่าบ่บ่บ่แห้งทอหน้าโคกดอกพี่น้องหญ้าอยู่หน้าโคกแห้งกว่านี้ หลายกว่านี้ครับ โดยเฉพาะหญ้าหวาย นี่มองโคนทั้งสี่กัเกิดอยู่แต่บักก็เกิดบ่ดีบ่เป็นหยังครับ ซัวเขาสิแตกนอแตกหยังออกมา ครบทุกตาทุกอันนั้นเขาหยิบ พี่มองมันบ่เกิดในสามทิศที่พาไปเบิ่ง ว่านเขากับบ่ค่ายได้ผลผลิตดอกพี่น้องมองนี่ ดินมันสิเป็นดินเข้มๆเป็นดินเอียดครับทางบ้านอื่นดินเอียดดินเข้ม แล้วก็มันนั่น ดินเป็นแข็งๆนะครับ แต่ว่าส่วนนี้ก็สิ ถ้ามีต่อก็สิมาสามมาสอมอยู่แต่เขาก็เริ่มแท่งขึ้นมาเรื่อยอยู่ครับ นี่ครับรอนี่มันมันร่องร่องมันแคบนี่เห็นบ่ มันขูด ขูดท่อนพันขึ้นมา นี่เดี๋ยวถมก่อนพี่น้อง นี่มันแห้งแล้วล่ะแต่ว่า เดี๋ยวต้องขยับ ผ่านหาแขวเขาอีกครับมัน สร้างให้เขาปลูก ประมาณ เจ็ดสิบเจ็ดสิบแปดสิบเส้นนี่แหละครับความกว้างของร่อง เนี่ยมองมันบ่เกิดพี่น้องดินมันเป็นดิน แข็งแข็งดิน ผสมเอียดครับ มันความเข้มมันหลาย นี่เลาะนี่แหละครับมันบ่เกิด แม้กระทั่งเฮาเฮ็ด ว่านเขาว่านหยังกับบ่คายได้ผลผลิต ต้องปรุงดินปรุงหยังไหมครับต้อง เอาแนวมา ปรุงซะก่อน ปีนี้สลับ เพิ่งเป็นครั้งแรกครับที่เอาอ้อยมาลงตั้งแต่เป็นหน้ามาครับ หน้าทรงนี้ เดี๋ยวนี้ กฎหมายก็ออกมาครับเข้มงวดก็ออกมาตั้งทุกปีแล้วครับเพิ่นบ่ให้จูดให้เผา เพื่อที่ป้องกันการเกิดฝุ่นเกิด ควันมลพิษต่างๆครับ ก็เลยชาวไร่อ้อยปีนี้ก็เลย สีสาแน่จังน้อยครับการตัดอ้อยตัดหยัง ปีนี้คนปลูกอ้อยหลายพี่น้อง ก็พอง่ายๆตั้งแต่ห้าสามทีนี่บ่เคยปลูกอ้อยยักเถือยังปลูก นี่ทั้ง หัวมุมพี่ก็คือว่าเกิดดีอยู่ ของมันอ้ายไส้ที่สามทิศไปปลูกให้นะครับแปลงที่สามทิศป้าเคยพาพี่ป้าน้องไปเบื้องนั่นแหละเกิดดีดีเกิดเสมอดีครับ จังเสียนอหน่อยนอหยังก็แท่งขึ้นมากเสีย ก็แท่งขึ้นมาของมันเรื่อยๆอยู่ครับ ฟังนี่สิเป็นหญ้าไว้ครับ พื้นที่ตรงฟังตั้งปีสิเป็นหญ้าไว้หลายเออบ่แม่นหญ้าแพทย์ครับบ่ผิด ทางบ้านเอิ้นหญ้าแพทย์ พุ่นละ กลับมาจากพุ่นละมือหน้ามือรุ่นพุ่นละครับจักสิ เอารถมาแต่งผานแต่งหยังเราเอารถมาขูด ไว้เราก็สิพากันมาซับมา เสียเอากับแม่บ้านดอก คอยเฮ็ดไปครับ เฮ็ดเฮาเฮ็ดเต็มที่บ่ได้เฮาก็คอยเฮ็ดไปเดี๋ยวมันก็แล้วเองครับ ส่วนนี้หญ้าสิแห้งแหน่จังหน่อย ไปพี่น้องสามที่ก็สิไป เตรียมสิ่งเตรียมของ ไปกินข้าวกินน้ำกินข้าวสักก้อนยังสิพายายนาง ขามฟากขามผู้ไป พายายนางไป เที่ยวพยายามพี่ยามน้องสักก้อนเราบ่ได้ไปด่วนแล้วครับ เอาครับสำหรับบรรยากาศตรงไหนตรงหน้าบรรยากาศพาพี่พาน้องมาอัปเดตเบิ้ง ป่าอ้อย สำรวจแปลงอ้อยป่าอ้อยหลังจากที่เฮาลงตอนพันไปได้ประมาณ เดือนครึ่งเดือนกว่ากะสิประมาณนี้ครับบรรยากาศสามที่กะสิฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี้ก่อนครับ ครับท่านนี้สามที่ก็ขอขอบคุญขอบคุณเนาะครับพ่อแม่พี่น้องเฮาหมดสุขุสุขคนละครับที่เขามารับชมคลิปของสามที่ตั้งแต่ต้นจนจบขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจครับฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะครับคลิปหน้าสามที่ติพาพี่พาน้องไปยังกะจังคอยชมคอยติดตามครับ ครับสำหรับคลิปนี้สามที่ก็เสียไว้ซ้ำนี้ก่อนครับขอบคุณและสวัสดีครับ